ดีไหม ที่ไม่ยืน ไม่เดิน ไม่นั่งแล้วก็ไม่นอน ดีไหม คือ พระอานนท์เนี่ยใน moment จะนั่ง
อ่านหนังสืออาจารย์มาแล้ว
เพราะ moment พระอานนท์ตอนบรรลุพระนิพพานเนี่ย กำลังจะ
อ๋อ
ไม่ได้นั่ง ยังไม่นั่งไม่นอน
ระหว่างกลาง
เงือบ ระหว่างยืนยกเดินจงกรมแล้วกำลังจะนั่งพัก
ยอด
กำลังระหว่างนั้นน่ะ
ครับ
เราก็ไม่รู้ว่าเป็นอิริยาบถไหนแต่ว่าต้องอิริยาบถใดดีบานแล้วแต่ว่า น้ำหนักไปอยู่ตรงไหน
ครับ
ถ้าน้ำหนักอยู่ตรงยืนก็เรียกว่ายืนถ้าน้ำหนักอยู่ตรงนั่งก็เรียกว่านั่งแต่ว่าไม่ใช่ทั้งนั่งทั้งยืนนะตอนที่พระอานนท์บรรลุนิพพานก่อนวันที่จะทำสังคายนาครั้งที่หนึ่งคืนนั้น
ครับ
แม้แต่ถึงเดินเข้าไปในที่ประชุมสงฆ์แล้วบอก ผมเรียบร้อยแล้วนะครับ
I'm enlightened
โอเคอันนี้คือพระพุทธรูปนั่ง
ครับ
นิ้ว เห็นนิ้วไหมครับ มาจากนู่นนะครับกระเทาะลงมา อยู่หลังเจดีย์
องค์สุดท้าย
องค์สุดท้าย
ครับ
อันนี้ใครสร้างอาจารย์
อันนี้พระนารายณ์สมเด็จพระนารายณ์
เป็น คนดีไซน์ทั้งหมด
เป็นคนสร้างให้พ่อ
ทางฝั่งนู้น ไม่มีอะไรแล้ว
สี่มุกครับสี่มุกยื่นออกไป
อันนู้นเป็น
อันนู้นเป็นเจดีย์ราย
ไม่อันนู้น
อันนู้นคือป้อมวัดรามาวาส
แล้วเดินอยู่ตรงไหน
เดิน นั่งกับนอนตรงข้ามกัน ยืนกับเดินตรงข้ามกัน
แต่เดินไม่มีแล้ว
ไม่มีแล้ว
เดินกับยืนไม่มีแล้ว
ครับ
นั่งกับนอนมีแต่เดินนั่งอย่างเดียว
มีแต่นั่งอย่างเดียว
นอนไม่มีแล้วถ้าใครอยากดูทั้งสี่อันเต็มๆ
ไม่มีแล้ว
ไปอุทยานประวัติศาสตร์กำแพงเพชร
อืม
มีวัดชื่อวัดสี่อิริยาบถ
ครับ
แต่ว่าเขาไม่ได้ทำแยกเป็นวิหารแต่ละวิหาร เขาทำเป็นผนังเดียวมีสี่ด้านนั่งเลย
หันหลังชนกัน
ไปดูที่วัดสี่อิริยาบถ จังหวัดกำแพงเพชรอุทยานประวัติศาสตร์กำแพงเพชรในเขตที่เป็นอรัญญิก
อืม
เป็นเขตวัดป่าไม่ใช่เขต คามวาสีในเขตเมืองที่มีวัดพระแก้วถ้าวัดพระแก้วอยู่ในกลางเมืองกำแพงเพชรเนี่ยไม่ใช่ต้องไปดูข้างนอกที่เรียกว่าวัด